เศรษฐีหนุ่มต้องช็อกเมื่อพบรักแรกของเขาบนถนนแต่เธอมีความลับที่อันตรายถึงชีวิตใบหน้าที่กรีดร้องด้วยความตื่นกลัวเปลวไฟใครบางคนกำลังตามล่าเธอและตอนนี้เขาเองก็ตกอยู่ในอันตรายไฟสัญญาณของรถตำรวจเสียงปืนดังขึ้นเลือดเปื้อนถนนหัวใจแตกสลายความจริงสุดสะเทือนใจที่เขาไม่เคยคาดคิดกำลังจะถูกเปิดเผย เครื่องหมายอัศเจรีสีดำตัวหนาอย่ากระพริบตา เพราะตอนจบอาจทำให้คุณแทบลืมหายใจใบหน้าที่หวาดกลัวสัญลักษณ์การชนกันเสียงรถยนต์แผ่วเบา ไฟถนนสาดส่อง ผู้คนเดินขวักไขว่ กลางกรุงเทพยามค่ำคืน เศรษฐีหนุ่มก้าวลงจากรถ สูทสีดำเข้ารูป รองเท้าหนังมันเงา หายใจเข้าลึก อากาศร้อนอบอ้าว เสียงแตรรถดังแทรก เสียงรองเท้ากระทบพื้น เขาเดินไปข้างหน้า ไม่รู้ว่าทำไมถึงมาที่นี่ บางสิ่งบางอย่างดึงดูดเขา หัวใจเต้นเร็วขึ้น มือเย็นเฉียบ สายตาจับจ้องไปข้างหน้า ท่ามกลางผู้คน เขาเห็นเธอ ร่างเล็กผอมแห้ง ผมยาวยุ่งเหยิง เสื้อผ้าขาดวิ่น นั่งอยู่ข้างถังขยะ เศรษฐีหนุ่มตัวแข็ง โลกทั้งใบเงียบลง เหมือนถูกกระชากกลับสู่อดีต เธอใช่ไหม รักแรกของเขา ริมฝีปากแห้งผาก ขาสั่นจนแทบยืนไม่ไหว เธอยกสายตามองมา ดวงตาคู่นั้น เศร้าสร้อย สั่นไหว เข่าทรุดลง น้ำตาหยดลงพื้น เสียงหัวใจเต้นดังสะท้อนในหู เธอกระพริบตา มองเขาอย่างสงสัย เหมือนไม่รู้จัก หรือว่า เธอลืมเขาไปแล้ว เสียงหัวเราะคิกคักของเด็กข้างๆเขาหันไปมอง เด็กชายตัวเล็ก หน้าตาคล้ายเขา เหมือนกระจกสะท้อนภาพ เลือดในกายเย็นเฉียบ สายตาตวัดกลับไปหาเธอ ปากสั่นระริก นี่มันอะไรกันเธอขยับตัวถอย สายตาหวาดระแวง เหมือนไม่เข้าใจคำถาม ริมฝีปากแห้งแตก ดวงตาคลอไปด้วยน้ำ แต่ยังคงเงียบ เด็กชายตัวเล็กเงยหน้ามอง ดวงตากลมโตใสแจ๋ว เหมือนใครบางคนในอดีต เหมือนตัวเขาเอง หัวใจบีบรัดแน่น ลมหายใจขาดช่วง มือกำแน่น เขากัดฟัน พยายามควบคุมตัวเอง เธอจำฉันไม่ได้เหรอ เสียงสั่นไหว เธอกระพริบตา มองเขาอีกครั้ง เหมือนพยายามค้นหาในความทรงจำ ริมฝีปากขยับเบาๆแต่ไม่มีเสียงออกมา เศรษฐีหนุ่มยกมือขึ้น แต่ที่ไหล่บางๆเธอสะดุ้ง ดึงตัวออกห่าง ดวงตาหวาดกลัว อย่า ได้โปรด เสียงเธอสั่น เหมือนคนที่เคยเจอความโหดร้าย เหมือนคนที่ถูกทำร้ายจนแตกสลาย เศรษฐีหนุ่มรู้สึกเหมือนมีมีดกรีดกลางอก เจ็บแปลบ ความเงียบระหว่างทั้งสอง หนักอึ้งจนแทบหายใจไม่ออก เสียงรถวิ่งผ่าน เสียงผู้คนเดินขวักไขว่ แต่เขาไม่ได้ยินอะไรอีกแล้ว สายตาจับจ้องที่เธอ และเด็กชายข้างๆหัวใจเต้นรัว เด็กคนนี้ใคร เสียงเขาแผ่วเบา แต่หนักแน่น เธอก้มหน้า กำมือแน่น ริมฝีปากสั่นระริก เหมือนไม่อยากตอบ เด็กชายจับมือเธอ เงยหน้ามอง แม่ครับใครเหรอ คำว่าแม่ เหมือนฟ้าผ่ากลางอก เศรษฐีหนุ่มตัวชา ลมหายใจติดขัด มือเย็นเฉียบ เธอหลบตา ดึงเด็กชายเข้ามากอด เหมือนต้องการปกป้อง เหมือนต้องการปิดบังอะไรบางอย่าง แต่สายตาของเขา เห็นมันชัดเจนแล้ว ทุกอย่างที่เขาไม่เคยรู้ ทุกอย่างที่เธอซ่อนไว้ เสียงหัวใจเขาดังก้อง ความจริงกำลังจะถูกเปิดเผย และมันอาจเปลี่ยนชีวิตเขาตลอดไป มือของเขาสั่น เหงื่อซึมออกที่หน้าผาก ร่างกายหนักอึ้ง เหมือนถูกก้อนหินกดทับ ดวงตาจับจ้องเธอ รอคำตอบ แต่เธอกลับก้มหน้า กอดเด็กชายแน่น เด็กคนนี้เป็นลูกของฉันหรือเปล่า น้ำเสียงเขาแตกพร่า แววตาวิงวอน เธอสะอึก ไหล่สั่น เหมือนพยายามกลั้นบางสิ่ง ได้โปรดบอกฉัน เสียงเขาเบาหวิว เต็มไปด้วยความเจ็บปวด เด็กชายเงยหน้ามองเธอ สับสน ไม่เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น แม่ครับ เสียงเล็กๆทำให้เธอกลืนน้ำลาย เธอสั่นหัว ไปเถอะ เสียงเธอแหบพร่า เหมือนพยายามตัดขาด เหมือนผลักไส แต่แววตาเต็มไปด้วยความทรมาน เศรษฐีหนุ่มขยับตัวเข้าใกล้ ฉันไม่ไปไหนจนกว่าจะรู้ความจริง เขากัดฟัน สายตาหนักแน่น เธอหายใจแรง มือกำแน่น เหมือนต้องต่อสู้กับบางอย่างในใจ เธอเป็นใครกันแน่ เสียงเขาเครียด เธอเงยหน้าขึ้นช้าๆ ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำ แววตาที่เขาจำได้ดี เหมือนวันนั้นวันที่เธอจากไป หายไปจากชีวิตเขา ไม่มีคำอธิบาย ไม่มีร่องรอย มีเพียงความว่างเปล่า ทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ เสียงเขาสั่น เธอเม้มปากแน่น หลบสายตา มือจับไหล่เด็กชายแน่นขึ้น เด็กชายกระพริบตา มองดูคนทั้งสองอย่างงุนงง เหมือนรู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ เศรษฐีหนุ่มหอบหายใจ อดทนไม่ไหวอีกต่อไป บอกฉันมาเถอะเด็กคนนี้เป็นลูกฉันใช่ไหม เธอสะอึก ดวงตาสั่นไหว ริมฝีปากเม้มแน่น ได้โปรด น้ำตาเขาคลอ ทุกวินาทีเหมือนมีดกรีดใจ เธอเงียบไปนาน ก่อนจะเอ่ยออกมาเบาๆ เสียงแผ่วจนแทบไม่ได้ยิน ใช่ โลกของเขาพลิกคว่ำในชั่วพริบตาร่างกายเขาแข็งทื่อ หัวใจเต้นโครมคราม เหมือนถูกฟ้าผ่าลงกลางใจ เสียงผู้คนรอบข้างจางหาย เหลือเพียงเสียงลมหายใจของเขา และเสียงสะอื้นเบาๆของเธอ ลูกของฉัน คำพูดนั้นออกจากปากเขา แต่ตัวเองยังแทบไม่เชื่อ เขามองเด็กชายอีกครั้ง จ้องมองทุกรายละเอียด ดวงตาใสแจ๋ว โครงหน้าเล็กๆ เหมือนเงาสะท้อนจากอดีต เขาแทบหายใจไม่ออก ทำไม เสียงเขาแผ่วเบา เหมือนคำถามนั้นไม่ได้มีแค่คำเดียว เธอก้มหน้า กัดริมฝีปากจนซีด น้ำตาหยดลงพื้น มือกำแน่นสั่นเทา ทำไมเธอถึงไม่บอกฉัน น้ำเสียงเขาสั่นไหว เต็มไปด้วยความเจ็บปวด เธอเงยหน้าขึ้น น้ำตาเอ่อท้น แววตานั้น เต็มไปด้วยบางสิ่งที่เขาไม่เข้าใจ ฉันไม่มีทางเลือก เสียงเธอสั่น มือกอดเด็กชายแน่นขึ้น ไม่มีทางเลือก เขาทวนคำ ไม่เข้าใจ เธอหอบหายใจ เหมือนแบกโลกทั้งใบไว้ เหมือนคำตอบนั้นหนักเกินกว่าจะแบก มันอันตราย เสียงเธอแหบพร่า เหมือนคนที่ผ่านความกลัวมาอย่างยาวนาน เขาขมวดคิ้ว อันตราย เธอส่ายหัว มือกำชายเสื้อตัวเองแน่น เหมือนพยายามกดกลั้นบางอย่าง เศรษฐีหนุ่มขยับเข้าใกล้ ดวงตาเต็มไปด้วยคำถาม บอกฉันใครทำอะไรเธอ เธอกัดฟัน หลับตาแน่น เหมือนลังเล เหมือนกลัว แล้วเธอก็เปิดเปลือกตาขึ้น มองเขาด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยเงามืด ถ้านายรู้ เสียงเธอแผ่วเบา แต่ชัดเจน นายอาจต้องตาย โลกทั้งใบหมุนโคลงเคลง ความเงียบหนักอึ้ง ลมหายใจเขาขาดช่วง หัวใจเต้นแรงจนปวด อะไรบางอย่างใหญ่โต อันตราย ซ่อนอยู่ในอดีตของเธอ และมันอาจกำลังตามล่าพวกเขาทั้งหมดสายลมร้อนพัดผ่าน แต่ร่างเขากลับเย็นเฉียบ เธอจ้องตาเขา เต็มไปด้วยเงาของความกลัว ใคร เสียงเขาแหบต่ำ ใครบังคับเธอ เธอส่ายหัว เหมือนอยากพูด แต่บางอย่างรั้งเธอไว้ มือเธอกำชายเสื้อแน่น เล็บจิกลงไปในเนื้อ เศรษฐีหนุ่มขยับเข้าใกล้ หัวใจเต้นแรง บอกฉันมา ฉันจะปกป้องเธอ เธอหลับตาแน่น สั่นศีรษะเบาๆ เหมือนเด็กที่พยายามไล่ฝันร้าย นายช่วยไม่ได้ เสียงเธอสั่น เศรษฐีหนุ่มกำหมัด ฉันไม่ยอมให้ใครแตะต้องเธอ เสียงเขาแข็งกร้าว เด็กชายสะดุ้ง ซุกเข้าหาอกแม่ เธอเปิดเปลือกตาขึ้น น้ำตาไหลเงียบๆ มันไม่ง่ายแบบนั้น เสียงเธอเบาหวิว เหมือนแผ่วหายไปกับสายลม เศรษฐีหนุ่มกำเสื้อสูทตัวเองแน่น ใครกัน เสียงเขาหนักแน่น เธออ้าปาก เหมือนลังเล แต่ก่อนที่เธอจะพูด เสียงเครื่องยนต์ดังขึ้น เศรษฐีหนุ่มหันขวับ ไฟหน้ารถส่องมา แสงจ้าจนแสบตา เสียงเบรกดังเอียด รถคันหนึ่งจอดกระทันหัน สีดำสนิท กระจกติดฟิล์มดำมืด เธอเบิกตากว้าง มือเธอกำแขนเด็กชายแน่น ราวกับต้องการซ่อนเขา เศรษฐีหนุ่มขยับตัวบังพวกเขาไว้ ประตูรถเปิดออก เสียงรองเท้ากระทบพื้น ชายร่างสูงก้าวลงมา สูทดำ แว่นตาดำ ใบหน้าไร้อารมณ์ ใต้แสงไฟถนน เขาเห็นประกายโลหะในมือชายคนนั้น ปืน ลมหายใจเศรษฐีหนุ่มสะดุด เธอจับมือเขาแน่น มือเย็นเฉียบ สายไปแล้ว เสียงเธอแตกพร่า พวกมันมาแล้ว หัวใจเขากระแทกแรง เหมือนร่างทั้งร่างถูกบีบแน่น ชายชุดดำขยับเข้ามาใกล้ ฝีเท้าหนักแน่น เสียงรองเท้ากระทบพื้น ก้องสะท้อนในหัว ปืนในมือมันวาววับ สะท้อนแสงไฟถนน เศรษฐีหนุ่มกำมือแน่น ยืนขวางหน้าเธอและเด็กชาย นายเป็นใคร เสียงเขาแข็งกร้าว ชายชุดดำไม่ตอบ แต่หยุดยืนตรงหน้า สายตาซ่อนอยู่หลังแว่นดำ มือยังถือปืนมั่นคง เขาหันไปมองเธอ ถึงเวลาต้องไปแล้ว เสียงเย็นยะเยือก เธอสั่น กอดเด็กชายแน่น ไม่ ฉันไม่ไป เสียงเธอขาดห้วง เศรษฐีหนุ่มเหลียวมองเธอ พวกมันเป็นใคร เธอส่ายหน้า น้ำตาคลอ มือกำเสื้อเขาแน่น เหมือนต้องการยึดเหนี่ยว ชายชุดดำขยับนิ้ว ปลายนิ้วแตะไกปืน เศรษฐีหนุ่มตาวาว ร่างกายตื่นตัว อะดรีนาลีนพุ่งพล่าน พวกแกต้องการอะไร เสียงเขาดังก้อง ชายชุดดำถอนหายใจ เหมือนเบื่อหน่าย เขายกปืนขึ้น เล็งมาที่เศรษฐีหนุ่ม ลมหายใจเขาสะดุด ทุกอย่างช้าลง แววเสียงเธอร้อง อย่า เธอพุ่งเข้ามาขวางหน้าเขา เสียงปืนดังลั่น เศรษฐีหนุ่มตาเบิกกว้าง ทุกอย่างหยุดนิ่ง แล้วโลกทั้งใบก็พังทลายลงในพริบตาเสียงปืนดังสะท้อน หัวใจเศรษฐีหนุ่มหยุดเต้น ทุกอย่างเกิดขึ้นในเสี้ยววินาที เธอพุ่งเข้ามาขวางหน้าเขา ก่อนที่เขาจะทันคว้าตัวเธอไว้ ร่างบางสั่นสะท้าน เสียงหายใจขาดห้วง ดวงตาเธอเบิกกว้าง มือสั่นระริก เลือดสีแดงสดกระจายเต็มพื้น เศรษฐีหนุ่มตัวแข็ง หัวใจบีบรัดแน่นจนเจ็บ เธอค่อยๆทรุดลง ร่างไร้เรี่ยวแรง ไม่นะ เสียงเขาตะโกน มือคว้าเธอไว้ทันก่อนที่เธอจะล้มลง อ้อมแขนของเขารับร่างเธอไว้แน่น เธอหอบหายใจ เลือดซึมออกจากแผลกลางลำตัว เด็กชายกรีดร้อง ดวงตาเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก แม่ แม่ครับ มือเล็กๆคว้าแขนเธอ น้ำตาไหลอาบแก้ม เธอพยายามยิ้มให้ลูก แม้ใบหน้าซีดขาว เศรษฐีหนุ่มตัวสั่น เขากดมือแน่นลงบนแผลของเธอ หวังหยุดเลือด มือของเขาเปรอะเปื้อนไปด้วยสีแดงสด ไม่ เธอจะไม่เป็นอะไร เสียงเขาแตกพร่า เธอขยับมือ วางบนแก้มเขา ดวงตาเธอสั่นไหว เต็มไปด้วยความเสียใจ ฉันขอโทษ เสียงเธอเบาหวิว เหมือนลมหายใจสุดท้าย เขาส่ายหน้า น้ำตาไหลอาบใบหน้า ไม่อย่าพูดแบบนั้น เธอยิ้มจางๆ แม้ใบหน้าซีดเผือด ดูแลเขาแทนฉันด้วย เธอหันไปมองเด็กชาย มือเธอเอื้อมไปแตะศีรษะลูกชาย ดวงตาเต็มไปด้วยความรัก เด็กชายสะอื้น จับมือแม่ไว้แน่น แม่อย่าทิ้งผมไป เสียงเขาสั่นเครือ เศรษฐีหนุ่มกอดเธอไว้แน่น มือของเธอค่อยๆอ่อนแรงลง ดวงตาเธอเริ่มพร่ามัว ลมหายใจแผ่วลงเรื่อยๆ ฉันรักเธอ เสียงสุดท้ายของเธอเบาหวิว ก่อนที่ร่างของเธอจะสงบนิ่งในอ้อมแขนของเขา โลกทั้งใบของเขาพังทลายลงตรงนั้น เสียงร้องไห้ของเด็กชายดังสะท้อน เศรษฐีหนุ่มกอดร่างไร้ลมหายใจของเธอ น้ำตาไหลรินไม่ขาดสาย รอบตัวเขามีแต่เสียงไซเรนแว่วมาไกลๆ แต่ไม่มีอะไรสำคัญอีกแล้ว เธอจากไปแล้ว และเขาไม่มีวันได้เธอกลับคืนมาอีกเลย สายลมเย็นพัดผ่าน แสงแดดยามเช้าทาบลงบนผืนหญ้า เสียงนกร้องแว่วไกล เศรษฐีหนุ่มยืนอยู่หน้าแผ่นหินสีเทา บนป้ายสลักชื่อของเธอ เธอจากไปแล้ว แต่ความรู้สึกของเขายังคงอยู่ ในหัวของเขามีแต่ภาพของเธอ รอยยิ้มเสียงหัวเราะ และคำพูดสุดท้ายของเธอ ดูแลเขาแทนฉันด้วย เด็กชายยืนอยู่ข้างเขา มือเล็กจับชายเสื้อของเขาแน่น ดวงตาใสแจ๋วเต็มไปด้วยความเศร้า แต่ก็มีความหวังเล็กๆซ่อนอยู่ เขาก้มลงมองเด็กชาย เธอฝากเขาไว้กับเขา เลือดเนื้อเชื้อเคื้อยของเขา สิ่งเดียวที่เหลืออยู่จากเธอ มือใหญ่ยื่นไปจับมือเล็กๆนั้น อบอุ่นและมั่นคง เด็กชายเงยหน้ามอง แววตาเหมือนเธอไม่มีผิด เศรษฐีหนุ่มพยายามยิ้ม แม้น้ำตายังคงคลออยู่ในดวงตา ไปกันเถอะ เสียงของเขาอ่อนโยน เด็กชายพยักหน้า ก่อนจะหันไปมองป้ายหลุมศพของแม่เป็นครั้งสุดท้าย สายลมพัดเบาๆ เหมือนเสียงกระซิบของเธอ เขาหลับตา ปล่อยให้ความเจ็บปวดไหลผ่าน แต่ไม่ใช่เพื่อจมอยู่กับมัน แต่เพื่อก้าวเดินต่อไป เขาจับมือเด็กชายแน่นขึ้น แล้วพาเขาเดินออกไปจากสุสาน วันนี้เป็นวันใหม่ และเขาสัญญากับตัวเอง จะปกป้องลูกชาย จะทำให้ชีวิตของเขาดีที่สุด เพราะนี่คือสิ่งที่เธอฝากไว้ และเขาจะไม่มีวันทำให้เธอผิดหวัง แสงแดดยามเช้าส่องกระทบใบหน้า อุ่นไอของชีวิตใหม่ เขาเงยหน้าขึ้น แม้หัวใจยังคงเจ็บปวด แต่เขาจะก้าวต่อไป เพื่อเธอ และเพื่อเขา